เรื่องแรกก่อนเป็นเรื่องที่จริงๆเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานหลายคนเห็นข้อมูลมีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาแล้วก็สนใจกันว่าเอ้ยทำไมมันถึงขนาดนี้เลยหรือนะครับ เกริ่นนำนิดนึงคือเมื่อวานนี้ มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลเป็นรายงานของบริษัทที่ชื่อว่าบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนหรือว่า Unique คือ Unique เนี่ยเขาไปแจ้งนะฮะเขาไปแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าทางบริษัทเนี่ยได้ลงนามในสัญญานะครับในสัญญาจ้างก่อสร้างกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ในการก่อสร้าง แล้วก็ปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ รวมถึงตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เขาแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปว่าเขาลงนามก่อสร้างตรงนี้แล้วนะฮะสัญญาจ้างก่อสร้างและในการปรับปรุงป้ายชื่อแล้วก็ตราสัญลักษณ์ วงเงินเนี่ย33 ล้านบาท นะครับลงสัญญาจ้างกันที่29 ธันวาคม 65 ก็มีการเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ออกมา ปรากฏว่าหลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ออกมานี่นะฮะสื่อมวลชนก็นำมาเผยแพร่กันต่อ ทีนี้พอนำมาเผยแพร่กันต่อเนี่ยปรากฏว่าในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับทั้งช่องทางจะ Twitter จะ Facebook อะไรก็ตามเนี่ย ก็มีการตั้งคำถาม แล้วก็มีข้อสังเกตนะครับว่าโอ้จำนวนเงิน33 ล้านบาทเลยหรือ กับการเปลี่ยนป้ายชื่อครั้งนี้นะครับแล้วก็มีข้อสังเกตตามมาว่าเอ๊ะงบประมาณ33 ล้านบาทเนี่ยมันเป็นงบประมาณที่สูงเกินจริงไปหรือเปล่า ก็มีเสียงวิจารณ์นะครับมีข้อถกเถียงกันในโลกโซเชียล นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เป็นดราม่าเกิดขึ้นมาในเรื่องของวงเงินกับการเปลี่ยนป้ายชื่อ ซึ่ง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นนะฮะเรื่องของว่า วิธีการจัดซื้อจัดจ้างมันดูแปลกๆหรือเปล่าทำไมมันดูเร่งรีบทำไมมันดูมีการล็อกสเปคหรือไม่อย่างไรก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นจากเรื่องเดียวกันนี้ในการเปลี่ยนป้ายชื่อของบริษัทยูนิคที่ทำสัญญากับรฟท.อ่ะนี่เกริ่นนำให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวมาอย่างนี้นะ เน้นย้ำนะครับว่าเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการตั้งข้อสังเกตว่ากันไปนะฮะว่ากันไปอันนั้นเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ตั้งคำถามได้ ขณะเดียวกันในส่วนของหน่วยงานนะครับที่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็มีหน้าที่ในการชี้แจงแล้วก็ตรวจสอบกับคำถามที่ประชาชนเขาสงสัย เน้นย้ำนะครับวิพากษ์วิจารณ์ได้เช่นเดียวกันหน่วยงานที่ เป็นคนรับผิดชอบก็มีหน้าที่ในการชี้แจงตรวจสอบไม่ได้ผิดแต่ประการใด ทีนี้หลังจากที่เป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีการเปิดเผย เป็นการเปิดเผยจากแหล่งข่าวย้ำว่าเป็นแหล่งข่าว นะเป็นคนที่อยู่ในรฟท.แต่ไม่อยากเปิดเผยชื่อ เขาให้ข้อมูลมากับทางมติชนนะฮะ คือแหล่งข่าวจากรฟท.การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยมันเป็นการดำเนินการคัดเลือกด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากเป็นงานเร่งด่วนฮะ เลยต้องใช้วิธีการคัดเลือกแบบเฉพาะเจาะจงต้องให้แล้วเสร็จภายใน2เดือนโดยเริ่มเปิดประมูลกัน21ธันวาคม65ครับปีที่แล้วแล้วก็ราคากลางที่กำหนดเนี่ยนะครับมีการสืบตั้งแต่ต้นเดือนซึ่งสืบราคาจากบริษัททำป้ายถึง3บริษัทด้วยกัน จากนั้นเนี่ยก็ได้เชิญบริษัทยูนิคมาเจรจาต่อรองคำถามเกิดว่าทำไมต้องเป็นยูนิคล่ะคือรฟท.เขาบอกว่าที่ต้องเป็นยูนิคเนี่ยเพราะยูนิคเขาเป็นผู้รับเหมาที่ก่อสร้างสถานีกลางบางซื่ออยู่แล้วถ้าเป็นบริษัทเดียวกันเนี่ยมันจะได้เกิดความคล่องตัวในการดำเนินการมากกว่ารายอื่น ส่วนสาเหตุว่าทำไมต้องใช้วงเงินถึง33ล้านบาทนะฮะเนื่องจากว่ารฟท.เขาชี้แจงบอกเนื่องจากตัวหนังสือที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยมันมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ทำให้จำนวนตัวหนังสือเพิ่มขึ้นจากเดิม รวมถึงว่าต้องเปลี่ยนจากทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะฮะ และแหล่งข่าวรายนี้ก็ยังระบุด้วยว่า นะในส่วนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยน้ำหนักของตัวหนังสือมันก็เพิ่มขึ้นนี่ตัวนี้อันนี้คือเป็นป้ายขนาดนี้นะป้ายเดิมนะสถานีกลางบางซื่อ แต่กำลังจะเปลี่ยนนะครับเขาบอกไอ้ที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยไอ้น้ำหนักของตัวหนังสือมันก็เพิ่มขึ้น แล้วก็จะต้องปรับโครงสร้างอาคารด้วยนะครับบริเวณที่ ติดตั้งเพื่อให้มันรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นก็บริเวณที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้แหละฮะซึ่งมันจะต้องเจาะกระจกบางส่วนด้วย และถ้าเจาะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แต่ แหล่งข่าวจากรฟท.เขายืนยันบอกว่าราคาที่ดำเนินการเนี่ย ที่ดำเนินการกันอยู่ขณะนี้ที่มีประเด็นกันอยู่เนี่ยมันมีความเหมาะสมแล้วนะกับเนื้องาน อันนี้คือสิ่งที่ทางแหล่งข่าวของรฟท.นะครับเขาให้ข้อมูลกับทางมติชนมาก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าเมื่อสักเวลาประมาณ 5:30 น 5 โมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก่อนจะเข้ารายการเราไม่นานเนี่ยนะครับ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยรฟท.ก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ นะครับโดยทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาชี้แจงนะครับบอกว่า โครงการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็ตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ อย่างเคร่งครัดนะครับทั้งการกำหนดราคากลางกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งคำนึงถึงประโยชน์ในการใช้งาน คำนึงถึงความคุ้มค่าของงบประมาณ นะถูกต้องตามหลักวิศวกรรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อโครงสร้างภายในสถานี ประชาชนผู้ใช้บริการ และเหมาะสมกับการเป็นศูนย์กลางนะครับของการเดินทางระบบรางที่สำคัญของภูมิภาคเขาย้ำว่าการจัดทำนะฮะเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนอย่างเคร่งครัด รฟท.เขาชี้แจงอย่างเป็นทางการ ส่วนคำถามที่ว่าเอ้าและทำไมต้องเปิดให้มีการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง ล็อกสเปค นะฮะเขาบอกอย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าโครงการจัดทำป้ายชื่อเนี่ยนะฮะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยแล้วก็ตาสัญลักษณ์รฟท.เนี่ย เป็นไปตามระเบียบของกรมบัญชีกลาง แล้วก็มีความจำเป็นเร่งด่วนต้องมีการรีบดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุด ขณะที่กระบวนการกำหนดขอบเขตงานนะฮะทางคณะกรรมการจัดทำร่างขอบเขตงานแล้วก็ราคากลางของโครงการเนี่ยได้ มีการกำหนดขอบเขตงานที่หลากหลาย ไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนป้ายชื่อเท่านั้นนะฮะแต่ยังรวมถึงการจัดทำระบบไฟงานรื้อถอนที่มีความละเอียดอ่อนและต้องปรับปรุงอย่างระมัดระวัง รวมถึงมีการรับประกันความชำรุดบกพร่องเพื่อให้เกิดโครงการเกิดความรอบคอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยตามกำหนด และเขาก็ชี้แจงส่วนงานมานะชี้แจงส่วนงานมาซึ่งก็เป็นไปตามรายละเอียดเมื่อสักครู่บางส่วนนะครับที่ผมได้กล่าวไปจากแหล่งข่าวของรฟท.ที่ให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ก็เป็นไปประมาณนั้นแต่ว่าในส่วนของคำอธิบายของรฟท.อย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็อธิบายเพิ่มเติมนะฮะว่ารายละเอียดเชิงลึกเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างท่านก็ไปหาอ่านเอาเองก็ได้ถ้าอยากจะทราบรายละเอียดข้อมูล เชิงลึกว่าเขาแต่งตรงไหนเพิ่มตรงไหนอะไรยังไง นะฮะและเขาก็เน้นย้ำว่าคือที่สำคัญเนี่ยป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย มันเป็นป้ายขนาดใหญ่ มีความยาวชื่อจำนวนตัวอักษรเพิ่มขึ้นจากเดิม นะครับแล้วก็ป้ายอักษรติดตั้งโดยมีโครงเหล็กยึดตัวอักษรไว้ที่ด้านหลังเนี่ยคือไอ้โครงเหล็กยึดไว้เนี่ยเสารับน้ำหนักในตัวอาคารนะฮะมันต้องเจาะทะลุผนังกระจกยึดตัวอักษรแต่ละตัว แล้วก็ผนังกระจกเนี่ยเป็นกระจกหนากว่า10มิลลิเมตรทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยพอไปดูแล้วมันเจาะรูใหม่ไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนผนังกระจกที่ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผนังกระจกใหม่ที่ต้องสั่งหล่อเป็นพิเศษมันต้องทำใหม่ โดยผนังกระจกต้องหล่อแผ่นกระจกเว้นรูเจาะให้พอดีจุดยึดโครงเหล็กกับตัวอักษรแต่ละตัวไว้ล่วงหน้า อันนี้คือสิ่งที่เขา ชี้แจงไว้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายเนี่ยนะฮะทางรฟท.เขาบอกขอให้มั่นใจว่าโครงการจัดทำป้ายชื่อนี้นะฮะได้ดำเนินการเพื่อประโยชน์ของรัฐและประชาชนเป็นสำคัญ อีกทั้งยังถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐทุกประการ พร้อมกับได้คำนึงถึงความสวยงามความปลอดภัยเหมาะสมต่อการเป็นศูนย์กลางระบบรางที่ดีที่สุด เขาชี้แจงอย่างนี้ นะฮะก็รฟท.เขาออกมาชี้แจงแล้วทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งผมให้ดูแล้วกันนะฮะคือโอเคสิ่งที่เขาชี้แจงก็ว่ากันไปว่าเขาทำตามกระบวนการขั้นตอนถูกต้องทุกอย่าง ส่วนที่ว่าทำไมต้องเป็นวิธีเฉพาะเจาะจงเพราะว่าเป็นงานเร่งด่วนอ่ะโอเคก็ชี้แจงกันอย่างนี้ แต่ทีนี้มันมีการเปิดเผยไทม์ไลน์มาฮะ ไทม์ไลน์โครงการตรงนี้แหละ นะมันน่าสนใจท่านผู้ชมฮะนี่ มันก็สอดคล้องกับข้อมูลนะครับหรือว่าข้อสังเกตของใครหลายคนที่บอกเอ๊ะทำไมมันดูเร่งรีบขนาดนี้ดูฮะคือเริ่มต้นจากการคิดราคากลาง เนี่ยเขาเริ่มกันพุธที่7ธันวาคม65ก็คือปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะจากนั้นเนี่ยก็มีการประกาศแผนจัดซื้อจัดจ้างพุธที่21ธันวา นะโดยเป็นการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง จากนั้นนะฮะถัดมาอีกไม่กี่วันศุกร์23ธันวาคมก่อนคริสต์มาสก็มีการประกาศราคากลาง แต่การประกาศราคากลางเนี่ยเขาบอกมีเอกสาร1แผ่นเท่านั้น นะฮะมีเอกสาร1แผ่นเท่านั้น ก่อนที่ถัดมาอีก5วันประมาณ5วันพุธ28ธันวาก่อนปีใหม่ก็มีการประกาศผู้ชนะ แล้วก็เสนอราคา นะประกาศผู้ชนะเสนอราคาก็คือบริษัทยูนิคแล้วก็ยูนิค29เขาก็แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เลยว่าเขาลงสัญญาว่าจ้าง กับรฟท.ไปแล้ว นะฮะลงสัญญาว่าจ้างไปเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็มีการประกาศออกมา นี่ฮะนี่เป็นไทม์ไลน์ในระยะเวลา1เดือน ที่เริ่มต้นในกระบวนการตรงนี้กับโครงการปรับปรุงป้ายชื่อของสถานีกลางบางซื่อวงเงิน33ล้านบาท นะฮะในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองก็ได้มาเป็นบริษัทยูนิคในการปรับปรุง นะฮะแล้วก็ก่อนที่เมื่อสักครู่นี้ทางรฟท.เขาก็ชี้แจงบอกว่า ทำไมต้องใช้วิธีกระบวนการตรงนี้มันเร่งรีบนะเขาย้ำบอกว่าเขาเร่งรีบ ในส่วนนี้ นะเร่งรีบในส่วนนี้เลยต้องใช้วิธีล็อกสเปคตรงนี้ นะครับแต่ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการอย่างเคร่งครัด นะอันนี้รฟท.ทีนี้ไปดูเจ้ากระทรวงหน่อยฮะ หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นใน เรื่องนี้นะครับทางรัฐมนตรีคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบเอง ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับคุณศักดิ์สยามก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้น บอกว่าพอมันมีดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยก็ได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงเนี่ยไปตรวจสอบเลยนะฮะ ไปตรวจสอบเลยแต่คุณศักดิ์สยามก็บอกว่าคือป้ายมันใหญ่นะ ป้ายมันใหญ่ ก็ต้องดูว่าราคากับปริมาณงานเนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะว่าเป็นป้ายลักษณะพิเศษตัวหนังสือใหญ่ และเป็นการทำป้ายทั้งหมดหลายรายการ นะทำหลายรายการ ทีนี้นักข่าวก็สอบถามคุณศักดิ์สยามว่าเอ๊ะแต่ว่ากระแสสังคมเนี่ยมันมองนะว่าป้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแพงไป คุณศักดิ์สยามบอกว่าคงมีการชี้แจงเพราะว่าเรามีสำนักงานตรวจการเงินแผ่นดินตรวจเงินแผ่นดินนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ ไม่ต้องกลัวในเรื่องเหล่านี้ถ้าถูกก็คือถูกถ้าผิดก็คือผิด แต่ว่าได้สั่งการไปตั้งแต่2มกราคมคือเมื่อวานนี้แล้วว่าไม่เกิน7วันก็คงจะทราบผล นะฮะ7วันก็คงจะทราบผล ก็ถามว่าแล้วถ้าพบสิ่งผิดปกติเนี่ยมันยกเลิกได้หรือเปล่ากับโครงการตรงนี้นะฮะ คุณศักดิ์สยามบอกงี้บอกว่ายกเลิกได้ ยกเลิกได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ยกเลิกอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะอาจจะต้องมีการลงโทษด้วย คนที่มีส่วนอยู่ในกระบวนการตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องถูกลงโทษด้วย นะครับขณะเดียวกันในส่วนของ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับก็บอกด้วยเหมือนกันบอกว่าคือพูดเหมือนคุณศักดิ์สยามเลยนอกจากว่ายกเลิกแล้วเนี่ย ก็ต้องถูกลงโทษด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการตรงนี้ นะฮะ นี่ก็เป็นในส่วนของเจ้ากระทรวงเขาที่ออกมา พูดนะครับถึงประเด็นตรงนี้ว่า ในส่วนของคมนาคมเนี่ยเขาจะดำเนินการในเรื่องนี้ อย่างไรนะครับจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรนะก็ออกมาชี้แจงกันหมดแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งการรถไฟนะที่เป็นหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องโดยตรงในฐานะที่กำกับตรงนี้แล้วก็ภาพใหญ่คือรัฐมนตรีคมนาคมที่ก็กำกับทีหนึ่งนะครับก็ออกมาพูดบอก7วันก็น่าจะทราบแล้วในกระบวนการการตรวจสอบ นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผิดหรือถูกอย่างไรในกระบวนการการจัดซื้อ นะฮะก็ ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับในการตรวจสอบนะส่วนว่าผลออกมาแล้ว ประชาชนจะเชื่อมั่นนะฮะหรือไม่เชื่อมั่น นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งผมเน้นย้ำนะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า ในเรื่องนี้นะครับ ประชาชนสามารถตั้งคำถามได้ตรวจสอบได้มีข้อสังเกตได้ นะฮะเพราะมันก็เป็นข้อข้องใจเพราะเงินทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นเงินที่ส่วนหนึ่งมันก็มาจากภาษีประชาชนเช่นเดียวกันในหน่วยงานที่เป็นผู้รับผิดชอบหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงได้ แต่ว่าชี้แจงแล้วประชาชนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับก็อยู่ที่คำชี้แจงของท่านเช่นเดียวกัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ